ลูกบิดประตูธรรมดาต่างจากลูกบิดประตู RMI ยังไงดูเอาครับ นั่นเข้าไปละ เรียบร้อย แล้วห้องนี้ล่ะ ให้พี่เขาลองดู อย่าพยายามเลยครับลูกบิด RMI ระบบกุญแจ dimple 11 ลูกปืนมีรหัสกุญแจไม่ต่ำกว่า 300,000 เบอร์ป้องกันกุญแจผีได้อยู่หมัด นั่น ยังอีก ยอมเฮ้อ ลูกบิดประตู RMI มั่นใจเอาอยู่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Angler Over the Top นะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับหญิงนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องสวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการเรามาจนถึงปีนี้นะคะ Angler Trip ทริปแรก พี่บิ๊กพาเราไปที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ไปตกปลากระสูบกับคุณลูกหมี ได้ข่าวว่าหมายสวยมากๆนะคะ จะเป็นยังไงนั้นตามชมกันเลยค่ะ
อากาศดีนะ
โอ้โหบรรยากาศดี
ออกจากกรุงเทพมาแต่เช้ามาสว่างสางๆแถวๆนี้ ที่นี่บ่อพลอย
กาญจนบุรี
ใช่ไม่ใช่การนะจ๊ะนะกาญจนบุรี
กาญจนบุรี
แล้วก็มาทำไมรู้ไหม วันนี้เนี่ยมีคนมาเรามาหาเขา ไม่ใช่มีคนมาเรามาหาคน
อืม
มาพอดีว่าแล้วก็มาพอดี
อืม
นี่ สวัสดีดี สวัสดีครับ
แหมสวัสดีครับ
ครับโอ้รอเราเอากัน
นี
นี่คือนี่คุย
<laughs>
สวัสดีครับ
กันทาง Facebook มันมาเป็นปี
เอาล่ะ
ชวนมาตกแล้วก็รอจังหวะนี่คือ ลูกหมี
อ๋อผมเป็นเพื่อนในเฟซผมเป็นเพื่อนในเฟซอันนี้เพิ่งได้เห็นตัวจริงเหมือนกัน
ใช่ มีเพื่อนทั้งคู่เลย
เขาก็ชอบตีควายด้วย
เอง <laughs> ฟลายฟลาย
ฟลายเอาฟลายเขาชอบตีฟลายด้วยแต่ว่าวันนี้ลูกหมีมีหมายเด็ด
ฟลาย Fishing
มีครับเป็นหมายน้ำไหลอ่า
หมายน้ำไหล
ใช่
ทำให้ผมมาถึงนี่เลยนะ
ใช่เป็นหมายที่แบบคนทั่วไปใฝ่ฝันอยากเข้าไปตก
ได้ตัวนะ
ได้แน่นอนครับผม
ได้แน่นอนมั่นใจ
อ่า
แล้วเราก็ไปกันเถอะ
แน่นอนแน่นอนครับ
ไปถ้างั้นเราลุยเลยนะ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวตามไปครับ
ไป ไกด์ลูกหมีเขาก็พาลุยหน้าดูเลย ถึงบทที่ผมจะต้องไล่ตามณเบศเขาแล้วเขานำจังเลยอ่ะ เดี๋ยวตามไกด์ลูกหมีไปลูกหมีบอกว่าหมายดี แบบนี้กรุงเทพไม่มีนะครับ
ไม่มีไม่มี เสียงน้ำแบบนี้อากาศแบบนี้
หน้าหนาวด้วย
ใช่ฝนตกด้วยโอ้โห
มีฝนด้วย
มันสุดๆ
แบบนี้บ่อตกปลาให้ไม่ได้นะครับ
ให้ไม่ได้ให้ไม่ได้
แล้วก็แหล่งน้ำไหลอย่างนี้ สดชื่นครับได้หมดถ้าสดชื่น
ให้หมดสดชื่น
นี่ลูกหมีเดี๋ยวพาไปไหนต่อ ไปหมายข้างบนใช่ไหม เดินตัดน้ำเนี่ยนะ
ครับผม
ผมจะไปได้ไหม
ได้แน่นอน
ได้แน่นอนนะ
ลองดู
ลองเชื่อลูกหมีดูไป
นี่ครับวันนี้ใช้เหยื่อ เป็นทรงมีนาวเป็นโฟลตครับลอยครับ มีลิ้น ตัว 4.8 เซนลายปลาซิวเห็นเขาว่าปลาซิวมันเป็นลูกเหยื่อตามธรรมชาติเอาซะหน่อย ลอยนะครับของน้ำมันก็ลอย ลากแล้วก็ดำลง
ตกปลาน้ำไหลนะครับ ก็เคลื่อนที่ให้ง่าย ใช้กล่องเล็กๆย่อยออกมาจากกล่องใหญ่นะครับแล้วก็ พกเหยื่อมาหลายอย่าง คิดเผื่อสถานการณ์เอาไว้ให้เยอะที่สุด นะครับ แล้วก็ทำตัวให้เคลื่อนที่ง่ายที่สุด เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสปูนดู นะครับเพราะน้ำตรงนี้ เบา เบาหน่อย ลองดูครับ
Catch and Release ครับ ปล่อยแบบทะนุถนอมกันหน่อยนะครับ น้ำไหลน้ำไหล ออกตัวหน่อย ไปแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า
แต่วันที่สนามกอล์ฟไม่ลอยอย่างนี้
นี่
หมายน้ำไหลที่บ่อพลอยอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลูกหมีพามามันก็จะเป็น เหมือนกับมีฝาย แล้วก็ มีอ่างเหนือฝายแล้วก็มีท้ายฝาย ก็หมายสวยครับน่าลุ้น นะครับ แล้วก็แต่ว่าวันนี้ข้อเสียอย่างก็คือ ครึ้มแล้วก็มีฝนไปหน่อย
เล็กใหญ่นับหนึ่งใช่ไหมลุง ปลาจะปลา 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 UL ครับ สาย monofilament สาย N 4 ปอนด์กับเกมกระสูบน้ำไหล นะครับกระสูบน้ำไหล เดี๋ยวผมต้องรีบปล่อยก่อนนะครับปลาอยู่ในน้ำไหลเนี่ยเขาออกซิเจนเขาได้สูงมากเพราะฉะนั้นเขาจะเหนื่อยเร็ว กระสูบน้ำไหลเขาบอกไซส์ใหญ่ๆกว่านี้มีอีกเยอะนะครับ เดี๋ยวตามหากันต่อไปครับ กระสูบน้ำไหล ไปแล้ว
ลุงเบสนำยาวเลยครับ ผมก็โดนกัดไปตูมอยู่ตรงนี้หน้าเลย ยกเหยื่อขึ้นปุ๊บ กระสูบ ฉวยดังตู้ม ไม่ติดครับเดี๋ยวคงกัดใหม่เตะก่อนเตะก่อน หมายสวยครับสวยถึงสวยมากเลยครับ กำลังดูว่าตอนนี้ใช้ความเร็วเท่าไหร่ในการกอเหยื่อ น้ำเชี่ยวเลยนะครับ ไม่ได้ ไกด์อย่างลูกหมีนี่ก็คงมาไม่ถึงไปรับลุงเขาได้แล้วไป ตัวไม่โตตัวไม่โตตัวนิดเดียว ตัวนิดเดียว กลัวกล้องไม่กลัวกล้องก็เหยื่อนะแล้ววะ ทำมาเลยครับลุงหมี นั่นแหละติดไปแล้ว สวิงลูกหมีนี่สวิงกินตัวเบ็ด ครับก็กระสูบน้ำไหลตัวแรกของวันนี้ถึงแม้ว่าจะตามหลังลุงเบสนะครับแต่ก็ดูเหมือนว่าจะใหญ่กว่าที่เขาได้มาครับ ภูมิใจจริงๆนะครับ ได้หมดถ้าสดชื่นครับ
นี่ครับปลากระสูบน้ำไหลนะครับ การที่เราใช้สวิงตักแล้วแช่ไว้ในน้ำนี่มันจะ save ให้ปลาไม่ต้องดิ้น เกล็ดจะไม่ค่อยถลอกมากกว่านี้นะครับ ถ้าเราแบบจับมาแล้ววางบนดิน เราปล่อยให้ปลาดิ้นเกล็ดจะหลุดแล้วปลาจะช้ำเยอะมาก แต่ถ้าเราใช้สวิงตักแล้วแช่น้ำไว้ ปลาจะได้ออกซิเจนด้วยแล้วจะมีแรงเหลือ แล้วเราจะปล่อยได้ไวกว่าเดิม และโอกาสหลุดก็จะน้อยน้อยกว่า ตัวนี้แรงดีมาก โอเคครับผม
ปลาน่ะเขาตกตัวมีไซส์3 ขีด up ใช่ไหม3 ขีด up สดชื่นวันนี้
เกมยังไม่จบเกมยังไม่จบ
อย่าเพิ่งนับสบาย
ใช่ เดี๋ยวอาจจะมีอุ๊ยเอ้ยขึ้นมา
อย่างมาน้ำไหลวันนี้นะครับ ก็เลือกใช้ชุดลอก ไดว่า นะครับตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย น่าจะเป็นลูเวียสป่ะ เล็กซ่าตัวนี้ไดว่าเล็กซ่าเบอร์ 1,500 นะครับ จับคู่กับคัน พิสัย UL อุลตร้าไลท์เนี่ยนะครับ สายเบ็ดก็ที่ 2-4 ปอนด์ นะครับ ความยาวคันคือ 6 ฟุต เพื่อที่จะได้พกพาสะดวกในการขึ้นลงในแนวป่า นะครับ แล้วใช้สายเอ็นเนี่ยก็ 4 ปอนด์ ของ Sufix นะครับ ถามว่ากลัวไหมกับ N 4 ปอนด์กับหมายแบบนี้หมายค่อนข้างโล่งนะครับ เล่นดีๆจูงปลามาในจุดที่เราได้เปรียบ สาย 4 ปอนด์เอาอยู่ครับอย่าใจร้อนกับเกมนะครับเล่นได้นะครับชุด UL เนี่ยเล่นได้นะเนี่ยสาย 4 ปอนด์สนุกดีครับ
โอ้นี่ถ้าลุงตีกลับขึ้นมาเป็น2เท่านี่ครับกดดัน และเกมยังไม่จบซะด้วย ลุงทำปลาหลุดบ้างก็ได้ลุง <laughs> ผมหาต่อไปก่อนครับ
นี่ลูกหมีผมสังเกตอย่าง ปลาที่เนี่ย มันกัดเหยื่อใกล้ผิวน้ำมากเลยใช่ไหม
ใช่ฮะเพราะเวลาเราตีไปสุดใช่ไหมนะ
อืม
คือจังหวะที่ปลาแอบอยู่ใต้หินอย่างเงี้ย
อืม
บางทีมันชาร์จไม่ทันไงระดับน้ำที่แรง
อ๋อ
พอเรากอมาปุ๊บ เราจะลด speed ลงตรงที่สุดสายน้ำและทีเนี้ยปลาจะมีโอกาสชาร์จเหยื่อเร็วขึ้นแต่จังหวะชาร์จมันก็ยังเร็วอยู่ปลาจะตามมาอย่างที่
เนี่ยที่ผมโดนเนี่ย
ใช่อย่างที่โดนคือแบบ ปุ้มตกใจแล้วแต่ว่าถ้าไม่โดนเบ็ด
ก็
โอกาสได้ตัวยังสูงอยู่
อ๋อยังไล่ยังควบอยู่
ใช่ ใช่ครับก็เราก็ตีย้ำย้ำไปปลายังอยู่แบบแต่ไม่อยู่ไกลนะจะอยู่บริเวณนี้แหละ ตรงที่เราตีแล้ว
อ๋อตามมันก็จะหาเหยื่อที่มันหายไปเนี่ย
ใช่เลยมันจะอยู่ตรงนี้เลยแล้วเวลาเราตีไปปุ๊บแล้วทีนี้เราไม่ต้องตีไกลแล้ว
อ๋อเพราะว่าไอ้ตัวที่เมื่อกี้ที่ได้นี่ก็คือมันตามมาถึงนี่แล้วแล้วมันก็บุ๊บไปทีหนึ่งแล้ว
เราก็ตีไปปุ๊บ ใช่เลยจะแอบอยู่นี้เลย ใช่แล้ว
แล้วก็ไปกัดอีกทีในตอนที่เมื่อกี้เรากอช้า
ใช่ ใช่ครับก็
อ๋อ
พอใกล้ปุ๊บบึ้มโดนเลยแต่ทีนี้เราต้องลด speed ลงแบบช้ามาก อย่างที่โดนก็ช้าเลย speed ช้าลงก็ปุ๊บโดนเลย
ช้า
ก็ลองดูตามตัวกันต่อไปเนาะ
ครับครับก็
เดี๋ยวเราไปลุยต่อข้างล่าง
หมายสวยหมายสวยไป ช่องที่เห็นอย่างนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นช่องน้ำหลากเวลาน้ำมันมามันก็หลากเข้าไปรวมกับกระแสหลัก ไอ้อย่างเงี้ย รู้จักไว้หน่อยก็ดี เวลาคนเที่ยวป่ากลางเต็นท์เนี่ย ก็จะให้ดูทำเลแบบเนี้ยแล้วก็หลีกเลี่ยงซะ นะครับ ปักตั้งเต็นท์ในที่สูงหรืออะไรก็ได้เพราะอย่างนี้เราไม่รู้ว่าวันไหนฝนตกน้ำจะหลากมามันอันตรายมากมาดูพลังธรรมชาติเลยครับ มันดึงพื้นที่เนี่ยมาเป็น ร่องเห็นเห็นเลย โอ้ สวยงามแล้วก็น่ากลัวครับ
ไม้นี้นะครับ มาที่นี่ คุณหมีบอกว่าจะเป็นไม้น้ำไหลซะส่วนมาก เขาบอกว่ามี มองเห็นก้อนหินก้อนดำๆปลามักจะอยู่แถวๆนั้น อยู่หลังก้อนหินก้อนสีดำๆเราจะมองเห็นเลยครับอยู่ในก้อนดำๆอยู่ที่ปลายน้ำหมีบอกให้ตีเลยครับ ยิ่งถ้าน้ำใสๆ ลูกหมีบอกว่าจะเห็นตัวปลาอยู่เลย เดี๋ยวไปตามหาดูครับ ว่าผมจะได้แต้มเพิ่มอีกหรือเปล่า ลุงรอด้วยลุง
หมายแต่ละหมายมันไม่ใช่ไปง่ายๆเลยนะเนี่ย ไม้บางอันก็มีหนาม เปลี่ยนเหยื่อไปเรื่อยๆครับพอมาอย่างนี้ก็ อมมิดบ้างก็ได้ ก็ดีอมมิดครับ หมายมันสวยอ่ะมันน่าจะเอาเหยื่อนู้นเหยื่อนี้มาเล่น ให้เราดูว่า อะไรมันจะเกิดผลบ้าง ไม่เกิดผลบ้าง
นาบิ๊กวันนี้ผมมีของมาฝาก
ครับ
เป็นของที่ผมทำเอง นี่
มันคือ
มีดเหลาเหยื่อ
มีดเหลาเหยื่อ
ครับผม
นี่มีเหลาเหยื่อปลอมมีเหลาเหยื่อปลอม
นี่มีดเหลาเหยื่อนี่คนเหลาเย
นี่
<laughs> โอเคโอแก่แล้ว
อันนี้ ไม่ใช่มีมาให้แค่นาบิ๊กทดสอบนะ มีของน้องฟายด้วย นี่
อันนี้คือมาให้ผมชม
อ๋อ
ใช่แต่อันนี้เป็นของฝากเล็กๆน้อยๆของผม
อันนี้ให้ผมเลยเหรอ
ใช่อันนี้ด้วย
โอ้ต้อง
โอ
อัน
ขอบคุณมา
นี้
้
ก
ต้องบอกว่าอันนี้ฝากเทส
ฝากเทสใช้
อันนี้ฝากลอง มัน
มันมีคุณสมบัติพิเศษอย่างไร
คือมีดเหลาเหยื่อ
ครับ
คุณสมบัติเด่นๆคือ มันคือมีดเหลาเหยื่อเราใช้เหลาอย่างเดียวเราไม่ได้ใช้แบบใช้แกะ
ไม่ได้ใช้แกะสลักไม่ใช่
อ๋อ
ใช่แต่ถามว่าองค์ประกอบมันได้ไหมคือองค์ประกอบยังได้อยู่นะ
อืม อืม
คือเราสามารถกรีดเส้นแล้วก็วักได้ แต่คือองค์ประกอบปลายจะแข็งแรงจะไม่หัก
อืม อืม
อ๋อ
ง่าย
อืมอืม
อ๋อที่แตกต่างจากใบคัตเตอร์คืออย่างนี้คือใบคัตเตอร์ไปน้าไป
ใช่ฮะ
ใช่ใช่มัน
ขูดมันผิวนะ
จะหักเออแล้วไม่แล้วมันจะหักเวลาพอเริ่มแซะอย่างที่บอกตวัดปุ๊บเนี่ย
ใช่ ใช่
ได้ร่องเดียวสองร่องปุ๊บ
เนื้อไม้แตกละ
จะหักแล้ว
ใบมีดหักด้วยใบมีดหักเลย
ใบมีดหักไปเขี่ยเนื้อ
พอ
ใช่
ไม้แตกด้วย
ความหนาจะอยู่ที่ 2.5 มิล
อืม
โอ้
แล้วบิ๊กดูนะด้านเนี้ยเนี่ยเห็นไหม
เนี่ยดูคนเหลาต้องตามคนเหลา
อืม
ด้านองศาเห็นไหมครับอันนี้มันจะกว้างกว่าอันนี้มันจะน้อยกว่าก็คืออันนี้แบบขวา
อืม
เปิด
ใบไม้ที่เราเปิดเข้าไปเนี่ยมันก็จะไหลขึ้นมาดี
ใช่เราเปิดให้ไม้ขึ้น
ตรงนะ มันจะเนี่ยที่นะบิ๊กดู
อ๋อ มุมคายของมัน
ใช่
ใช่
เวลาเราดันไม้ปุ๊บก็จะออกมาถ้าด้านนี้ถ้าเป็นใบคัตเตอร์มัน
เสมอกันสองข้างพอเสมอกันสองข้างนั่นแหละ
จะเสมอกัน มีดทั่วไปมันจะเสมอกันสองข้างเห็นไหม
อืม
อันนี้มันก็จะดันเนี่ย
ข้อเสียคือเนี่ยเสมอกันสองข้างมีข้อเสียนะเราเหลาปุ๊บถ้าพลาดนะฟับ
ฉลับ ใช่หมดเลย
เสียแล้ว เราต้องเอามากาวเสียใช่
ชิ้นงานเสียอืม
แต่นี่เรา slope ได้
แล้ว อืม แล้วก็คือใบมีดมีสองแบบมีแบบตรงแบบ
ใช่ครับมีแบบโค้งกับแบบตรง แล้วมีซ้ายขวา
อืม
อืม
คือ
อืม
สำหรับคมที่เป็นแบบแนวนี้
อืม
ที่ไม่เฉียงจะเป็นคนที่แบบเหลาคัตเตอร์จนแบบชินแล้วอ่ะ
อ๋อชินกับคัตเตอร์
ใช่ชินกับคัตเตอร์แล้วทีนี้มันจะให้น้ำหนักได้ดี
อืม ใบมันตรงอืม
เหมือนคนใช้คัตเตอร์แบบเอานิ้วกดนิ้วกด
อืม
ใช่
แต่อันนี้คือแบบคนที่ เหลา
อืม
แต่ว่าเหมือนแบบชำนาญแล้วแต่เนื้อไม้บางตัวเขาต้อง ควักแล้วให้โค้งขึ้น
ออกแรงควัก ก็ใช้อันนี้นิ้วโป้งดันได้
ใช่ เราก็เหลาแล้วก็สไลด์ขึ้นปุ๊บอันนี้จะสไลด์แล้วมันจะเสียเนื้องานคือเราจะเหลาตรงๆไง
อืม อ๋อนี่คือเหลาเก็บผิวนอก
ใช่ลักษณะจะเหลาตรงๆใช่ครับ
แต่อันนี้คือตกแต่งละ
ใช่ตกแต่งคือสมมุติเราเก็บโค้งใต้ท้องเหยื่อปั๊บเราก็สไลด์ได้สไลด์ได้คือมีข้อแตกต่างกันแค่ตรงนี้นิดเดียว
เก็บ shape เก็บ shape อืม
แต่คือแบบคนเหลาชำนาญส่วนมากจะใช้ตัวนี้นะ
นี่แล้วดูด้ามก็ทำสีให้ด้วย
ใช
สวยงามทุกตัว
่
อันนี้คือสี
สีจากเนื้อไม้ครับไม่ใช่สีพ่น
อ้าวไม่ใช่ สีย้อมเหรอ
นี่คือไม้สีนี้เลย
ไม่ใช่นี่คือสีธรรมชาติเลย
มันมีไม้สีนี้ด้วยเหรอเนี่ย
ดำครับสีดำ
อืม
แล้วก็ตัวอื่นก็จะเป็นสีแดงสีลายเสือลายอะไรไม่ได้
นี่คือสีไม้ไม่ใช่สีย้อมไม่ใช่ชะแลก
อ๋อเพราะฉะนั้นงานลูกหมีนี่สีไม่ย้อม
ไม่ใช่ชะแลก
ไม่ยอมครับเป็นไม้ทั้งหมด
เป็นสีจริงเลย
อื อย่างนี้สนอกสนใจจะเป็นไอ้เจ้าของมีดอย่างนี้ก็ติดต่อ Facebook
ได้ครับสุรสิทธิ์ใช่ครับสุรสิทธิ์อินทวีทรัพย์
โดยตรงเลย สุรสิทธิ์อินทวีทรัพย์
เข้ามาคุยกันก่อนเข้ามาคุยกันก่อนว่าเราชอบแบบไหน
อ่า
เพราะว่ามันมีซ้ายมีขวาด้ามสี
สั่งได้
ใช่
นู้นสีนี้
เข้าไปดู
จะเอา
มี
ได้ฮะ
มีดใบตรงใบเฉียง
นี่อีกด้วยผมก็เห็นมีแบบใบเล็กพวกสำหรับแกะแก้มสำหรับแกะเหงือก
ใช่ครับ แกะเหงือก ใช่แกะเหงือก
โอ้นี่
เขาทำมาหลายอย่าง
กรีดเกล็ด
ก็อย่างที่บอกนะครับคนทำเหยื่อปลอม มีดของลูกหมีนะครับสุรสิทธิ์คุณก็ควรจะมีไว้สักหนึ่งอันนะครับหนึ่งเล่มมีดเรียกหนึ่งเล่ม
ก็
นี่เป็นหนึ่งเล่ม
มันสะดวกไงเพราะว่าเราสามารถใช้ได้นานกว่าคัตเตอร์เราไม่ต้องซื้อใบบ่อย
ใช่ใช่ใช่
คือจบที่เล่มเดียวซื้อหรือว่าถ้าคมหมด สามารถใช้หินลับมีดทั่วไปได้เลย
โอ้
อืม
นี่
ง่ายมาก
ยอดเยี่ยมครับสำหรับมีดจากลูกหมีครับ หลุมนี้กับหลุมนู้น จะลงหลุมไหน แล้วดูสิหน้าผานี่มาดู นี่
ระวังกันด้วยนะระวังกันด้วยนะ
หมายปลาน่ะอยู่นี่
มันหล่นเลยนะ
ตรงปลายนี่ก็เดินไม่ได้ถล่ม ค่อยๆไปครับ เราลงมาจากที่สูง ประมาณสัก5 เมตรได้ ทุลักทุเลพอสมควรครับแต่ว่าไกด์ลูกหมีก็พาลงมาจนได้ครับ ทุ่มเทจริงๆครับ ตกปลาผิดพลาดกันได้ครับ ติดนู่นติดนี่ก็ ช่วยกันไป เป็นไงหมายใกล้กรุงเทพ
โอ้โหแบบ feel นี้แล้วไม่ต้องไปเขื่อนนะ happy
คือตรงนี้ไม่ใช่ที่อุทยานแห่งชาติ
ไม่ใช่ครับไม่ได้อยู่ในเขตเลยคืออยู่นอกเป็น
ไม่ได้ คือ
สถานที่ที่แบบเข้าตกง่าย
เข้าตกได้ไม่ง่ายหรอกว่าคุณจะพาผมมาอย่างเงี้ย
ไม่บางพื้นที่ไงครับบางที่มันต้องลำบากนิดนึงคือถ้าเราแบบลุยง่ายเกินปลาคงไม่เหลือให้เราตกแน่นอน
อ๋อ ก็ใส่สนุก
สนุกสนุกบรรยากาศดี
บรรยากาศดีไม่มีแดด
ไม่มีแดด
ทำได้ยังไงไม่มีแดด
มาแบบน้ำไหลแบบมันโอเคอะสำหรับผมนะ
นะ แล้วก็
ผมว่านี่เลย
ถ้าเป็นคนกรุงเทพก็เรียกว่าสามารถไปเช้าเย็นกลับ
ได้เลยได้
ออกจากกรุงเทพมาสักเช้าสักนิดนึง
อืม
ตี 4ก่อนตี 5ออกมาแล้วก็
หนี รถติดกรุงเทพ
ออกก่อนตี 5ไปไม่งั้นเดี๋ยวติดเด็กไปโรงเรียน
อืม
แล้วก็มาถึงนี่ก็ให้มันได้สักก่อน8 โมงเช้า
อืม
แล้วก็เริ่มลุยได้เลยนะ
ได้เลยครับคือมาถึงเวลาไหนรู้ได้เลย
อย่างนี้ นี่ถามลูกหมีนิดนึงว่าไอ้หมายอย่างเงี้ยช่วงที่ รับ ที่จะพาคนมาได้จริงมันช่วงเดือนไหนถึงเดือนไหน
ก็ต้องช่วงนี้เลยช่วงแบบฤดูฝนหมด
ห
ต้มหมด
ลังฝนมัน
ใช่พอฝนหมดปุ๊บระดับน้ำก็ตีไว้อีก1 เดือนระดับน้ำก็จะปกติแล้วช่วงนั้นผมถึงจะบอกว่ารับคนเข้า
อืม
ก็คือเรียกว่าออกพรรษาแล้ว
ใช่
ออกพรรษาแล้ว ก็สามารถที่จะมาเดินลุยอย่างนี้
ใช่แล้วจะมีอีกหนึ่งแบบคือ หมดช่วงนี้ไปแล้วจะเป็นเมษา กับพฤษภา จะเข้ามาตกปลาเล็กเป็นแบบน้ำน้อยแล้วน้ำน้อย จะ
ปลาเล็กนี่
เป็นหาด
เล่นพวก
คืออะไรอ่ะ
อืม
ปลาสนาค UL อย่างเงี้ยพวก UL พวก
อ๋อเป็นหาดกรวดแล้วก็น้ำน้อยๆอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ ใช่คือแบบเราเล่นได้หมดเลยทุกที่เลยทุก
น้ำตื้น
อืม
ที่ที่เราไปตกมาเนี่ยคือระดับน้ำจะลดลงทั้งหมด
อืม อืม
อืม
พอลดลงทั้งหมดแล้วนะเราก็จะใช้อุปกรณ์เล็กตกอย่างไฟ UL เล่นได้หมดเลยคือถ้าเรามีเวลาว่างมานะ
อืม ก็อย่างนี้ สนอกสนใจที่จะมาเที่ยวกับ Fishing Guide ลูกหมีเนี่ยนะครับลูกหมีรับยังไง
ก็รับเป็นวันนะคือวันละ500
เป็นวัน
บาท
อันนี้คือค่าตัวลูกหมี
ใช่ค่าตัวละ 500 บาทหนึ่งคนมีข้าวฟรีหนึ่งมื้อ
500 บาท
แต่ถ้าเกินหนึ่งคนก็ จะเพิ่มไปอีกคนละ100 บาท
ก็คืออันนี้คนแรกมาเนี่ยจ่าย500
ใช่ครับ
คนที่สองก็คือคิดเพิ่มอีกหัวละ100
ใช่
ทีนี้เนี่ยรับสูงสุดได้สักเท่าไหร่
ไม่เกิน4 คนครับอยู่ในความดูแลง่ายสุด
ในเรื่องของความปลอดภัยด้วย
ใช่
ในเรื่องของสถานที่ด้วยผมว่าอย่างเงี้ยนะเบสมาลุยเกิน3คนก็แย่แล้ว
ดูยากดูยาก
เพราะว่าปลามัน
คือ
อืม
ตื่น
ตัวเราเองอะดูไม่ทั่วถึงด้วยบางคนก็นะสายลุยเขาก็ไปกันอย่างเดียวเลย
นี่ อย่างผมเนี่ยต้องให้เขาประคองเดินข้ามน้ำเนี่ย
อายุ
ถ้าเกิน4คนเราไม่ต้องละ
ไม่ต้องตกละ
ไม่ต้องกันละเพราะ
เหนื่อยแหละ
ถ้าเป็นวัยรุ่นหน่อยก็โอเค แต่อย่างว่ารุ่นน้า
ก็ ขอให้ได้ รุ่นลุงเนี่ยก็
อ่า
คืออย่างนี้เอาว่ารับไม่เกิน4
ใช่
แต่จะมาคนเดียวก็ยินดี
ได้อะคนเดียวสองคนได้หมดคือตามเดิม 500
คนเดียวก็คือ 500 แต่มาจากนั้นไปก็อย่างที่ลุงมีบอก
500แล้วก็เพิ่มบวกไปอีกคนละ100คนต่อไปก็อีกคนละ100ไม่เกิน
ใช่ใช่ครับผม
ไม่เกิน4
4เพราะฉะนั้นเนี่ยติดต่อละติดต่อที่ไหน
Facebook เลยครับ
Facebook
ใช่สุรสิทธิ์อินทวีทรัพย์
สุรสิทธิ์อินทวีทรัพย์เนี่ยเดี๋ยวขึ้นตรงนี้
ภาษาอังกฤษ
ครับผมเดี๋ยวสิ
แล้วมีเบอร์โทรศัพท์ไหมหรือว่าไม่สะดวกรับ
ก็ไม่ค่อยสะดวกรับครับช่วงนี้เพราะว่ายัง
เพราะว่า สัญญาณมีบ้างไม่มีบ้าง
ช่วงนี้ก็ติดงานอยู่ด้วย
เพราะฉะนั้นก็ติดต่อเนี่ยติดต่อมาที่
เฟซบุ๊ก
Facebook สุรสิทธิ์ตรงนี้นะครับอ่ะอย่างนี้ก็ขอขอบใจมากที่พามานะแล้วก็จริงๆแล้วลูกหมีเขายังมีเรื่องทำมีดด้วยใช่ไหม
Facebook ง่ายกว่าครับ ครับผม ใช่
อย่าลืมในเรื่องของมีดของลูกหมีก็เป็นของที่น่าใช้นะครับ ก็ถ้ามีโอกาสมาเที่ยวกันที่ตรงนี้นะครับแหล่งน้ำไหลบ่อพลอย
โอ้โห หมายสวยจริงๆนะคะ เห็นแล้วแบบคันไม้คันมือจริงๆนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อคุณลูกหมีได้เลยนะคะ แล้วคุณจะได้ตกปลากับหมายสวยๆแบบนี้ค่ะ